สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนรายการเป็นตาแซ่บครับ พอดีสามสี่มื้อเฒ่าแม่เลาโทรหาว่าควายออกลูกอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ควายออกลูกอีกแล้วนะครับ ตั้งท้องไว้ ตัวทั้งพู้นพี่น้องตัวพู้นครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านสวนเชิงเขาพี่น้อง ยามตกแลงมากะ ไปกรีดยางครับ กรีดยางกลับมาแล้วก็ มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายพี่น้อง โจ้ ภูพานปลูกหญ้าไว้ครับผมประมาณสิบไร่ครับนี่ ประมาณสิบไร่ช่วงนี้เข้าหน้าแล้งแล้วก็ เริ่มร่อยหรอไปแหน่พี่น้องก็มี มีฟางนะครับ เอาฟางมาไว้นำ สีข้าวก็เอามาสีเทิงพี้ล่ะพี่น้อง เอามาสีเพิ่ เอามาสีเทิงเอา ฟางไว้ให้งัวให้ควายเราครับ นี่ตัวนี้นะครับ ลูกของเชอรี่ นี่ ได้ตัวผู้นะครับ ได้ตัวผู้ อันนี้ อายุประมาณสี่ห้ามื้อนี่แหละครับ สี่ห้ามื้อ ตัวผู้ออกนะครับ ออก ออกวันที่สามสิบตัวนั้น น้องปีใหม่นะครับ น้องปีใหม่เป็น เพศเมียครับ นี่อีกตัวหนึ่ง ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล หวงบ่นี่แม่หวงบ่นี่ มาจับเบิ่งด้วยเร็ว จับกันหน่อยเร็ว <laughs> นี่ โอ้ย ไปสร้างพี่น้อง อันนี้บ่นะ นี่ อันนี้ได้ตัวผู้ นะครับ ลูกของ นางเชอรี่นะครับ ตัวเล็ก มานี่เร็ว อ่ะ กำลังกินหญ้า กำลังปิดตาหักตาสั่งครับพี่น้อง อืม อืม สูงยาว ควายเลี้ยงลูกนะครับ พ่อแม่เราเอาไว้ทั้งเทิง ตีหกเจ็ดตัวอยู่ อยู่ อยู่หน้าลุมพี่น้อง เอาเลี้ยงแยก แยกกันไว้ครับ เอาเลี้ยงแยกกันไว้ บรรยากาศมื้อนี้ ลดลงประมาณ สองถึงสาม องศาพี่น้อง นะครับ บางจังหวัดบางหม้องก็มี ลมฝนมีลูกเห็บมีหยังแต่ว่า ทางเมืองเลยเราบ่ทันได้มาฮอดเที่ยแต่ว่าครึ้มๆครับพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศเย็นสบายครับมื้อนี้ บ่ได้ตั้งชื่อให้แต่ครับพี่น้อง เอ้ามาจับกันได้แล้ว <laughs> บ่ยอมให้จับเลยพี่น้องเอ้ย เชอรี่ เชอรี่ได้ลูกชายนะครับได้ลูกชาย ไหนนี่นี่จับแล้วฮะ นี่ <laughs> อืม หือ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ อืมอืมอืม เอ๊ะเอ๊ะลึงกันแล้วเด้พี่น้องแป๊บเดียวนี่เห็นบ่นี่ ลึงกันแล้วครับ หือขี้ดื้อ ช่วงนี้ก็ หญ้าก็ปลงช้าแหน่พี่น้อง นะครับ ฝน ถิ้มช่วงนะครับฝนห่าง ปีนี้ อันนี้มาอันนี้มาเร็ว เออเอิ้นก็มาพี่น้องเอิ้นมานี่ทำความรู้จักกันแล้วเด้ครับนี่เห็นไหม หือฮะไหน นี่ไหม อืม นะ โอ้ เอ้าเอ้าแล่นมาเล่นนำกันแล้วพุ่นน่ะ ปีใหม่ หือ ปีใหม่น้องจะชื่ออะไรปีใหม่เนี่ยฮะ น้องปีใหม่อยู่พุ่น ปีใหม่มานี่เอ้ย ฮะ มาสวัสดีกันเหรอ หือ มาสวัสดีกันบ่ งามพี่น้องเบิ่ง นี่ กำลังขี้ดื้อ เป็นหมู่กันพอดีครับ อืม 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 นี่ อืม เอาควายงามคู่พี่น้อง อืม มีแต่เพิ่นว่างัวงามคู่มื้อนี้พาพี่น้องมาพบพ้อกับ ควายงามคู่ อืม เอ๊ะ ตั้งชื่อว่าจั่งใดนี่ฮะ ปีใหม่ นี่ปีใหม่ ผู้น้องสิชื่อว่าจั่งใด ผู้น้อง เอาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนรายการ ผู้เข้ามาเบิ่งช่วยโจ้ภูพานตั้งชื่อแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นตาฮักตาซังพี่น้อง นะครับ สมบูรณ์แข็งแรง สมบูรณ์แข็งแรง บรรยากาศริมไร่ริมสวน บรรยากาศบ้านเชิงเขาพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านสวนนะครับ เป็นบ้านสวน สวนยางครับผมอยู่เทิงภูพู้นล่ะพี่น้อง อืม ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนรายการนะครับผม ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง มื้อหน้าโจ้ภูพานสิมานะครับนำคลิปใหม่ๆ คลิปกินแน่ คลิปเที่ยวแน่นะครับ อืม พาพี่น้อง ม่วนซื่น มักกดใช้นะครับ มักกดไลค์ใช้กดแชร์ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ